มีพี่ชายคนหนึ่งส่งข่าวนะครับ โอ้ ขี้นกเพียบเลยครับ <laughs> ดูครับ นกเต็มเลยฮะ เนี่ยบินตามอยู่เนี่ย ไปแล้วบินออกหน้าไปแล้วครับ ไปไปไปเร็ว ไปแล้วนู่นครับ ช่างทอนก็ขับแซงไปนู่นครับ ช่างทอนครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกับช่างทอนมาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาดูรถ Mazda เดี๋ยวรอให้พี่เขาเปิดโกดังให้ รถ Mazda บี สองพันห้า ตัวนี้เครื่อง เครื่อง Ford เนาะ เป็น Ford Mazda เนาะช่างทอนเนาะ เป็น Ford Mazda นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะดูกันนี่ครับ เขากำลังจะเปิดประตูครับ อ่า คันนี้มีพี่ชายคนหนึ่งส่งข่าวนะครับ โอ้ ขี้นกเพียบเลยครับ <laughs> ดูครับ นกเต็มเลยฮะ นกเต็ม ดูขี้นกนะครับ <laughs> สงสัยจะเป็นที่อยู่ของนกครับ ดูนกครับ เต็มเลยฮะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวให้ช่างทอนลองดูรถก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สภาพก็โอเคอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นรถที่จอดในโกดัง สภาพก็อยากโอเคหน่อย เดี๋ยวดูครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า บางครับ ความบางเป็นของปีศาจ แต่ภายในก็โอเคหน่อย ภายในก็จะมีเป็นเรื่องธรรมดาครับ ต้องไปทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ช่างทอน <coughs> เอ่อ ไปขับรถห้องของมาพี่รถไป เดี๋ยวให้ช่างทอนขับ รถกระบะวันนี้ผมเอารถกระบะมานะฮะ เดี๋ยวช่างทอนขับรถกระบะดู อ๋อ เครื่องสวยครับตัวนี้ สภาพแบบนี้ไม่เหลือ ติดแน่ฮะ <laughs> นี่ครับ ติดแน่ครับ สภาพแบบนี้ครับ สวย รอบคันสวยหมดเลย เป็น Mazda Fighter นะครับ นี่ครับ เป็นศูนย์มุกดาหารครับ คันนี้ ล้างทำความสะอาดออก สวยเลย ไม่ต้องห่วงครับ กระ กระจกเป็นกระจกธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ นกพิราบเยอะสุดๆครับ รถสวยนะฮะ ไม่มีรอยชนไม่มีอะไรเลย สวย ที่ผมมาออกบ้านมาตั้งแต่เช้าก็เพราะรถสวยนี่นะครับ เป็นพวงมาลัย power พี่ชายส่งข่าวครับว่า มีรถคันหนึ่งอยู่ที่มุกดาหารครับรถของศูนย์นะฮะ ผมก็เลยวิ่งมาดูเดี๋ยวให้ช่างทอนเอา รถเข้ามาเดี๋ยว ผมลืมแบตเตอรี่ครับออกมาตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวให้ช่างทอนวิ่งเข้ามาแล้วก็เอาแบตเตอรี่มาใส่สตาร์ทดูว่าจะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวรอช่างทอนแป๊บหนึ่งครับ อ่าช่างทอนขับรถขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวจะถอดแบตเตอรี่จากคันนั้นนะครับ แล้วก็จะมาใส่แล้วก็จะสตาร์ทดูเดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการเลย มีใครสนใจลิฟต์ไหมครับ นี่ครับ ลิฟต์ก็มีนะครับ ลิฟต์ก็มีแต่ว่าราคาผมยัง กำลังตกลงอยู่ กำลังคุยราคาอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะดู ลิฟต์สวยหลายตัวเลยหนึ่งตัวสองตัว สามตัวลิฟต์มีสี่ตัวนะฮะไอ้สามตัว สามตัวนะฮะ แต่ว่าราคายังไงผมยังไม่รู้ อ่ะช่างทอนถอดแบตเตอรี่เลย
แม่นเปลี่ยนกัน
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ช่างทอนเปลี่ยน
แกแล้วห้องบ่ได้มา
ฮะ กุญแจไอ้แล้วสิบ่มีอยู่บ่
บ่มีบ่
อ่ะเดี๋ยวช่างทอนถอดแบตก่อนนะครับ
สองนี่แหละ สิบสองสิบสาม
อ่า สัตว์ยาวกันไปเลยเดี๋ยวผมพาดู รอบคันอีกครั้งนะครับ ดูช่างทอนปัดครับ <laughs>
ตอนนั้นขี้ไก่วันนี้
ตอนนั้นขี้ไก่วันนี้ขี้นกครับช่างทอนบอกครับ
ขี้นก
<laughs> ชีวิตวนเวียนอยู่กับขี้ <laughs> เปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อออกแล้วครับ อ๋อโช้คหลังโอเคครับอยู่เลย อืมสวยฮะสวยเลยข้างในครับ สวยดูการเก็บรายละเอียดนะฮะ สวยครับพูดง่ายๆสั้นๆสวยครับดู ฝาท้ายครับเปิดออกสวยเลยครับ บอกตรงๆว่าสวยนะครับ รถเดิมมากครับบางด้วยรถวิ่งได้เท่าไหร่ช่างทอน เปิดกุญแจแล้ววิ่งได้เท่าไหร่ เปิดกุญแจดูดิ เปิดเลย ขึ้นไหม
แบตไม่มี
แบตไม่มี
ครับไม่ขึ้นเลย
อ่าไม่เป็นไรครับ สวยครับวันนี้ผมจะเอากลับบ้านนะครับมันสวยผมชอบ รถจอดสวยๆแบบนี้ผมชอบเลยครับ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ดูครับ ชัดซีช่วงล่างไม่จำเป็นต้องดูครับยังไงก็สวยครับ ลุ้นแค่เครื่องอย่างเดียวครับตอนนี้ รถขาดต่อภาษีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ เป็นรถ survey survey บ่เหรอ
เซอร์เวย์บริการ
เป็นรถบริการครับ
เป็นรถบริการ
เป็นรถบริการของศูนย์ศูนย์ฟอร์ด ศูนย์ท่าท่านั่นเนี่ยเนาะ
เรียนครับผมศูนย์ท่า
ศูนย์ท่าทามุกดาหารนะฮะ
ท่าทามุกดาหาร
อืม พอดีเป็นเจ้าของเดียวกับศูนย์นิสสันจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ ที่ เขาส่งข่าวมา ดูกันไปเรื่อยๆครับช่างทอนกำลังถอดแบตเตอรี่ครับ สาดสดกันไปเลยครับเดี๋ยวช่างทอนถอดแบตเตอรี่เสร็จแล้วมาดูนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังคนขับที่พี่มันเป็นยังไงกับพี่แล้วกันนี่
ฮะ
พี่เขาบอกนะฮะ
โอ้
วิ่ง
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งแต่ในเมืองนี่แหละครับ
วิ่งแต่ในเมือง
ครับผมออกมาศูนย์บริการไปซื้ออะไรไปส่งของไปส่งลูกค้าไปรับลูกค้า
อ่า วันหนึ่งวิ่งไม่ถึงสามสิบกิโล
บ่ครับบ่ฮอด <laughs> บ่ฮอดครับผม
<laughs> วันหนึ่งวิ่งไม่ถึงสามสิบกิโลครับพี่เขาบอกนะฮะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวช่างทอนใส่แบตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวดู รถจอดนานแบบนี้ไม่รู้ว่าจะติดไหม
แต่เยอะเลย
แบตผิดข้างครับ ได้แล้วเอาเลย
คนละข้างคนละหัวเนาะยามันได้อยู่สายเดียว
อืม อืม น้ำมันเครื่องเป็นไงช่างทอน
น้ำมันเครื่องยังไม่ได้ดูเลยนะครับ
เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อนนะฮะ
เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อน
เดี๋ยวช่างทอนขันเสร็จอ่ะเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องนะครับ
เดี๋ยวเช็คน้ำเช็คน้ำมันก่อน
วันนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อย คุยกันไปตามภาษากันเอง
จะดึงมันหัก
ไม่เป็นไรครับพวกโอ้ตายมันจะดึงขึ้นมาได้หรือช่างทอนอ่ะนั่นนี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้โห
ออกไหมอ่ะ
นี่เหรอ อิ่มวะ
เออขี้มไอ้ขี้มไม่แน่ก็ดี หามันบ่มีน้ำมันเครื่องมันสิยากนะ เดี๋ยวดูเข็มวัดน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Mazda สิบสอง วาล์วนะครับเครื่องสวยมากครับผมบอกตรงๆเลย เครื่องสวยสุดๆคอมแอร์ไดชาร์จยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ช่างทอนรถวิ่งได้เท่าไหร่ละ เปิดกุญแจดิ ขึ้นไหม
ไม่คือ
ฮะ
ศูนย์กิโล
โอ้ รถวิ่งได้ศูนย์กิโลครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้น
นี่นะครับมันไม่ขึ้นครับวิ่งได้ศูนย์กิโลจริงๆครับ ลองแจะดู เดี๋ยวให้เราเดี๋ยวช่างทอนลอง เดี๋ยวช่างทอนลองขยับดู อ่าเอาเลยถ้าได้เอาเลย เอาเลย อ่าติดครับแบบนี้เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อนครับ <laughs> แบบนี้ไม่เหลือครับติดแน่ครับ ติดแน่ครับแบบนี้ เดี๋ยวถ้าติด
เอาไปตาวาย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ <laughs> เดี๋ยวถ้าติดแล้วก็ถอยหลังออกไปนะ ถ้ามันเผื่อมันมีขาดถ้าอันนั้นก็คือถอยหลังไปตั้งหลักข้างนอกเลย อ่ะเอาคีมน้ำไอแล้วท่อน คันนี้เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับว่าจะเปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะขับกลับครับกับช่างทอนครับ จะขับกลับเลยลองรถด้วยเนาะช่างทอนเนาะถ้าขับได้เนาะ
ครับผม
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ว่าไงก็ไอ้
ตีกับช่าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับได้แท้
ได้แท้ รถ
อ่ะ
ได้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำมันเครื่องโอ้สบายครับ
โอ้สบายมี
สบายครับอ่าช่างทอนสตาร์ทเลยครับ
นี่นะ
ขนาดเมื่อกี้ช่างทอนไม่ได้เผาหัวนะครับสตาร์ทติดเลยครับ เบื้องต้นนะฮะ อ่าทีนี้สตาร์ทได้สตาร์ทเลยครับ ไม่น่ามีปัญหา โอ้ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว โอ้สุดยอดครับถ้าแบบนี้ครับดูครับ รถรถจอดนานครับไม่ถ้าไม่มีควันก็เป็นเรื่องแปลกครับเนี่ยครับเป็นเรื่องแปลกจริงๆครับ เป็นเรื่องแปลกครับไม่มีควันนะฮะ อาช่างทอนถอยดิ ถอยได้ไหมขับได้ไหม ขับได้ไหม มีขาดปะอ่าถอยดิ อ่าดูครับดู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  อ่าขับได้ด้วยครับ ถอยแล้วครับช่างทอนถอยแล้วอ่าเบรกดีด้วย เดี๋ยวผมจะขับกลับเลยครับจะขับกลับแล้วจะลองรถไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเอารถเข้า เอาไปข้างนอกแล้วเอาน้ำล้างสักนิดครับเดี๋ยว โอ้มีนกพิราบตายด้วย นกพิราบตายครับมีนกตายอยู่ข้างหลังมันพันเอียงอ่ะ เอียงกันล่อเอียงพันมา อ๋อครับไป อ่าดูแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขาเมือง อ่าเดี๋ยวจะถอยออกไปข้างนอก อ๋อตั้งคันเร่งป่ะ เอาออกไปข้างนอกรถไปท่อน ถอยไปข้างนอกเลย คือลอดตรง ยาง ยางดียางดีสี่เส้นเลยนะครับ อ่า พวงมาลัยนิ่มเลย คันนี้จะเอาไว้ตีไก่ซะบ้า <laughs> เอาไว้ขับไปตีไก่ซะบ้าคันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะโอนเป็นชื่อผมแล้วจะขับไปตีไก่คันนี้ครับ <laughs> อ่าถอย เหมาะเลยเดี๋ยวดูกันครับ ว่าเหมาะแบบไหนถอย ไป นี่เดี๋ยวขับกลับบ้านเลยครับคันนี้ ดูครับโอ้รถดีจริงครับยอมรับครับ ก๊อกน้ำน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวให้ช่างทอนล้างเบื้องต้น ขับกลับบ้านเลยคันนี้ ไอ้ถอยก่อนถอยอย่าให้มันขวางเจ้าของ อืม ก๊อกน้ำอยู่ใส่นี่ฟังนี่มีป่ะไอ้
ฟังคุณครับ
ก๊อกน้ำอยู่ฟังพุ่น
แม่นครับขี่ขี่ไปด้านหลังนี่ก็ได้ออกไปขี่ออกไปขางนั่นเลย เวลาก็ล่ะ
อ่า เอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยน มันชาร์จอยู่แล้วละใดอ่ะ
ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทอนเอาแบตเตอรี่มาชาร์จก่อนมาเปลี่ยนก่อนนะครับอ่าโอเค อ่าช่างทอนขับมาล้างครับ เดี๋ยวล้างเบื้องต้นหน่อยเผื่อได้ขับกลับครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างทอนกันหน่อยครับ ช่างทอนเป็นไงครับ <laughs> สุดยอดครับ วันนั้นขี้ไก่ใช่ไหมครับ
วันนั้นขี้ไก่ครับ
วันนี้ขี้นกครับช่างทอนครับ ปิดฝากระโปรงลงไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ป๋อสุดยอดนะทอนเนาะ
ก็
ท่านนี่หนาไส้ปะ
นาไทยนี่นาไทยนี่
เดี๋ยวขับถึงร้านผมจะบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะได้ลองวิ่งจากมุกดาหารไปไปร้านเฮาจักโลอะพอร้อยหกสิบเหรอ
ประมาณนั้นแหละประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบกิโลนะครับจากมุกดาหารถึงร้านผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะขับถึงร้านแบบ ยังไง นี่ได้ช่างทอนล้างเบื้องต้นก่อนนะครับ <laughs> จอดจะได้โกดังนู่นครับแล้วถอยออกมาครับ ตัวนี้เป็นเป็นรถบริการของศูนย์นะครับไม่ได้ทำอะไรเยอะฮะ วิ่งส่งอะไรวิ่งซื้ออะไรเฉยๆครับนี่ช่างทอนล้างขี้แล้วครับ <laughs> อ่ะ นี่ครับน้องชายผมมือขวาเลยครับช่างทอน โบนัสปีนี้ผมว่าช่างทอนมีลุ้นเยอะแน่นอนครับ
Wow.
<laughs> ลูกน้องผมให้โบนัสทุกคนนะครับให้ทุกปีนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปตอนวิ่งกลับถึงร้านครับผมระบบไฟระบบไฟออกหมดเลย เดี๋ยวดูระบบไฟเดี๋ยวดูระบบไฟข้างหน้าก่อนนะครับ อ่ะ เลี้ยวซ้ายออกครับเลี้ยวขวา ออกครับ เนี่ยไฟหน้าออกครับเรียบร้อยโอเคไป กลับกาฬสินธุ์กันครับ ไปครับนี่เดี๋ยวผมถึงร้านแล้วผมจะบอกราคานะครับว่าผมจะขายเท่าไหร่ ได้ออกด้วยไป ให้ช่างทอนขับกลับครับ มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตาม บินตามเนี่ยอยู่ในกระจกเนี่ย เนี่ยเอาไปฝั่งนี้ละ เนี่ย โอ้ เนี่ยบินตามอยู่เนี่ย เนี่ย บินตามอยู่เนี่ยโอ้ยกลัวรถชนจัง ไปแล้วบินออกหน้าไปแล้วครับ ไปไปไปเร็ว ไปแล้วนู่นครับช่างทอนก็ขับแซงไปนู่นครับช่างทอนครับ เนี่ยไปแล้วน่ารักจัง ไป <laughs> มีนกพิราบตัวหนึ่งบินตามรถนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยรถพ่วงนี่ไปแล้ว โอ้ยสงสัยรถพ่วงรถพ่วงบังครับ ไปแล้วไปนู่นแล้วครับ วิ่งสงสัยบินตามรถช่างทอนครับ ไปนู่นแล้วโอ้ยสงสาร อ่ะเดี๋ยวเช็ครถกับช่างทอนก่อนนะครับ บ่แม่นเอาลูกมันขึ้นรถมานำบ่
จังมา มันบินออกนาก่อนแล้วพุ่น
โอ้ไอ้วางเอาลูกมานั่นได้คักๆรถขับดีบ่ท่านท่อน
ยอดเลย
บ่แอร์เย็นบ่
เออต้องเติมน้ำยาจังหน่อย
ที่แรกเย็นเยินบ่
เย็นแล้วก็หายเลย
อ๋อ
หาน้ำยาหมด
เออไปไปไป
ไปแล้วเนี่ย
สรุปก็ขับมาถึงร้านแล้วนะครับ ดูครับพอล้างออกเป็นไงครับ
โอ้
ปิ๊งไหมเล่าอ่าช่างบังเป็นไงคันนี้
โอเคครับผมสวย
<laughs> สวย
เสด็จเสด็จ
พอล้างออกเสด็จเลยครับ สวยครับดูครับดู
สวยสวยเสด็จตัวนี้
ตอนนั้นมันจอดให้
เหลือแต่ภายใน
ช่างบังก็อยากได้ แต่ไม่มีตังค์
ช่าง
บัง
ช่างบังอยากได้
โอ้กระบะไทยงามเถอะว่ะ
แต่ยังไม่ไม่มีตังค์
บังไม่มีตังค์
สวยว่ะ
แต่ตังค์ให้หน่อย
นี่ก็ถอดออกล่างออกดีๆน้ำตัวใหญ่สวยครับสวย บอกตรงๆเลยว่าสวยอ่ะ คันนี้ขายเท่าไหร่ดีช่างบัง เอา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  แปดหมื่นห้า มา
โอ้
งามรถสวยรถสวยรถ
<laughs> นี่ครับ คุณยายยาย
ไม่มีตำหนิ
ก็คือเนี่ยครับยายเตี้ยครับ เสียดายครับ เพราะว่าคันที่ซื้อกับผมคันก่อน ซื้อกับผมแสนกว่าบาทไม่สวยขนาดนี้ครับ
สวยสวยท่านสวย
<laughs> เนี่ยครับ
แต่เห็นมาหอดเลย
แปดหมื่นห้ามาทักมาหาผม
สวยแต่เห็นมาหอดเลยนี่ท่านนี่สวย
ช่างบังเปิดเครื่องดิ
เครื่อง
ห้องเครื่องล่างยังไง
ย่างเลย
ย่างย่าง
เอาช่างบังอ่า
บางเปิด
เปิดเครื่องแล้วก็สตาร์ทดูใหม่ดิติดง่ายไหม
โอ้
อ่ะมาเปิดเครื่องดิห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างใช่ไหม
ยังยังยัง
ยังบ่ทันล้างอ่ะเปิดมัน
ไม่ถึงโอ้ไอ
อ่ะเดี๋ยวเอา
เดี๋ยว แป๊บนึง
นั่นลงก่อน
แป๊บนึง
ปึ๊บ ไหวท่านล่างนะท่านล่าง
ขนาดประทันล่างเคสหรือไหวได้ง่ามขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ช่างบางเปิด เครื่องก่อนนะครับ Mazda Fighter
อ๋อแห้งแกะ
เครื่องโคตรงามเลยป่ะบัง
แห้งแกะเลยล่ะบ่มีเยื่อบ่มีหยังเลยเดิมๆหมดเลย
<laughs> อ่าโอเคครับเนี่ย เดิมๆสวยๆลองไปสตาร์ทดิบังติดง่ายป่ะ
แห้งหมดเลย โอ้โห
แบตที่มีไฟป่ะเพราะว่าไดมันชาร์จอยู่มันอาจจะมีไฟอยู่นะเอาสตาร์ทมึงดิ นี่เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับถ้าล้างแล้วปิ๊งเลยผมบอกให้ครับ เอาสตาร์ทดิเกียร์ว่างไป เอา <laughs> แบตเตอรี่หมดเอาไม่เป็นไรที่แน่ๆก็เห็นก็เห็นขับมาแล้วล่ะครับอ่าทักมาหาผมครับ แบตเตอรี่หมดครับอ่ะแปดหมื่นห้าทักมา อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
จะลองเสียงวนๆเลยแหละ
วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
งามงามงาม เอาหัวหน้าไปจังไดได้บ่